ลองให้รถเลี้ยวขวาดู เดินหน้าอีกครั้ง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูการทำงานของรถบังคับนะครับ รถบังคับตัวนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาจะวิ่งโดยใช้รีโมทตัวนี้ ซึ่งปุ่ม A เป็นปุ่มให้รถเดินหน้า ปุ่ม D ถอยหลัง ปุ่ม C เลี้ยวซ้าย ปุ่ม B เลี้ยวขวา และดูวงจรด้านในเบื้องต้นนะครับ บอร์ดที่ใช้ควบคุมการสั่งงานทั้งหมดจะเป็น NodeMCU V3 นะครับ ซึ่งต่อกับตัวเบสของบอร์ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัว L298N ควบคุมความเร็วของรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจากรีโมทครับ ส่วนการจ่ายไฟผมก็จะจ่ายไฟจากถ่าน 18650 2 ก้อนอนุกรมกันนะครับ มาดูด้านล่างของตัวรถกันนะครับ ด้านล่างของตัวรถผมก็จะต่อแบบนี้ไว้เป็นมอเตอร์ 2 ตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวควบคุมทิศทางด้านหน้านะครับ เป็นล้อฟรี นี้ก็จะเป็นสวิตช์ทดสอบการใช้งานนะครับ มันก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงกลางตรงนี้ ผมจะเริ่มเปิดสวิตช์นะครับ ยกรถขึ้นนิดนึง เปิดสวิตช์ปุ๊บ สถานะเริ่มต้นนะครับ ตัว L298N ก็จะมีไฟขึ้นเพื่อแสดงสถานะว่ามีไฟเลี้ยงแล้ว และตัวนี้ก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้น เป็นสถานะว่ามีไฟเลี้ยงเข้ามาที่ NodeMCU แล้วนะครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวผมลองกดรีโมทนะครับ ผมยกรถไว้ก่อน กดปุ่ม A จะเป็นเดินหน้า ล้อก็จะหมุนไปข้างหน้า กดปุ่ม D ล้อก็จะหมุนมาด้านหลังนะครับ ปุ่ม C ก็จะเป็นล้อขวาหมุน ล้อซ้ายไม่หมุนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนให้เลี้ยวซ้าย ปุ่ม B ก็จะเป็นล้อซ้ายหมุน ล้อขวาไม่หมุนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวลองไปวิ่งจริงบนพื้นถนนดูนะครับ ก็จะเริ่มทดสอบรถเอามาวิ่งจริงนะครับ กดปุ่ม A ก็จะเดินหน้า ประมาณนี้ กดปุ่ม D ก็จะถอยหลังนะครับ กดปุ่ม C ก็จะให้รถเลี้ยวซ้าย เป็นลักษณะนี้ ผมเซตให้มันเป็นจังหวะไว้นะครับ เดินหน้าอีกครั้ง นี้ให้รถกลับมานะครับ เดินหน้า ลองให้รถเลี้ยวขวาดู โอเค การทำงานของรถคันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ